ทำบุญให้เป็นไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้ นะไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้อย่างเราเห็นใครเขาดีอย่างเงี้ย นะเราก็ดีใจกับเขาด้วยนะคนนี้เขาทำความดีเราดีใจกับเขา อย่างมีคนหนึ่งนะที่ เคยเป็นนักแสดงมั้ง แล้วเขาไปทำงานเที่ยวเก็บศพเก็บอะไรนะ หลวงพ่อเห็นข่าวเขานะหลวงพ่อปลื้มใจนะ เวลาปลื้มใจเนี่ยเขาเรียกอนุโมทนา อนุโมทนาไม่ใช่อยู่ที่ปากนะแต่อยู่ที่ใจ ถ้าเราเห็นคนทำความดีแล้วเราก็อนุโมทนานะแต่ใจลึกๆหมั่นไส้อย่างเงี้ย ไม่ได้บุญหรอกนะเพราะฉะนั้นจะได้บุญหรือไม่ได้บุญนะอยู่ที่ใจของเราเอง แค่การอนุโมทนาบุญก็ได้บุญเยอะแล้วนะ มีเพื่อนของนางวิสาขา นางวิสาขาเนี่ย เป็นซุปเปอร์ เป็นอะไร อุปถาก ตัวคนสำคัญของพระพุทธเจ้านะ แกสร้าง วิหารขนาดใหญ่ เขาเรียกโลหะปราสาทใช่ไหมท่านอาจารย์สร้างโลหะปราสาทคือหลังคาเป็นโลหะนะ มีห้องมากมายที่ให้พระอยู่ เพื่อนแกนะจะมาทำบุญด้วย นะแต่ว่าไม่มีเงินเท่าไหร่หรอก มีผ้ามาผืนหนึ่ง นะจะมาขอทำบุญร่วมด้วย นางวิสาขาเห็นก็อึ้งๆนะ ก็นึกไม่ออกว่าผ้าผืนนี้ควรจะวางที่ไหนนะ ผ้าที่ดีที่สุดของผู้หญิงคนนี้เขามีอยู่แค่นี้ นางวิสาขาบอกให้ขึ้นไปดูเอาเองเลยในปราสาทเนี้ย นะที่ตรงไหนควรจะวางได้ให้วางเลย แกขึ้นไปนะแกพบว่าทุกหนทุกแห่งที่ควรจะมีผ้าเช็ดเท้าผ้าอะไรเนี้ย มีหมดแล้ว นะนางวิสาขาทำไว้ดีแล้ว เดินดูจนทั่วปราสาทนะไม่มี ที่เหมาะสมที่จะวางผ้าของแก สุดท้ายลงมาที่เชิงกระได นะเชิงบันได ทางขึ้นปราสาทเนี่ยเอาผ้าเนี่ยปูอยู่ที่พื้นนะกะว่าพระสงฆ์ล้างเท้าแล้วก็ได้เหยียบผ้าผืนนี้เช็ดเท้านะก่อนจะขึ้นปราสาท ไหม เนี่ย ไม่ได้มีเงินมากนะไม่ได้ร่ำรวยมากนะ แล้วก็ไม่ได้เสียอกเสียใจด้วยว่าโอ้ย เราจะมาทำบุญแล้วก็ไม่สำเร็จนางวิสาขา เอาคนเดียวไปหมดแล้วเราไม่มีโอกาสเขาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น เขารู้สึกปลื้มใจว่านางวิสาขาช่างคิดช่างทำบุญละเอียดละออ เขาไม่รู้จะทำตรงไหนเขาวางเป็นผ้าเช็ดเท้าเลยเนี่ยผ้าที่ดีของเขานะที่เขามี นะ ปรากฏว่าเขาตายนะผู้หญิงคนนี้ตายนะพระมหาโมคคัลลานะไปเจอนะ เป็นนางฟ้าอยู่นะเป็นนางฟ้ามีชีวิตที่สบาย มีทรัพย์สินเงินทองอะไรมากมายจากการบริจาคผ้าเช็ดเท้าผืนหนึ่งเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำบุญนะมันอยู่ที่ใจของเราเป็นบุญหรือเป็นบาป ทำบุญนะให้ใจเป็นบุญไว้ ถึงไม่มีเงินหรือมีเงินน้อยนะมันก็เป็นบุญใหญ่ มีเงินมากทำแล้วอาจจะได้บาปก็ได้นะไม่ได้บุญจริงนะเพราะฉะนั้นบุญนะสำเร็จอยู่ที่จิตของเรานั่นแหละ ถ้าเราทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์มันก็เป็นบุญที่ใหญ่ถ้าทำด้วยจิตที่เจือความโลภความโกรธความหลงก็เป็นบุญเล็กน้อยนะ ต่อไปนี้ก็หัดทำบุญ ให้ถูกต้องนะ